กิจนี้ก็
เยี่ยม
พี่ทิพย์คุณจุฑาทิพย์อยู่พลับค่ะ ที่เป็นคนแนะนำให้เรา มาเจอธุรกิจนี้เนาะเพราะ เราเป็นแบบ
โรคหัวใจ
เป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพ แต่ไม่น่าเชื่อนะ ที่ มีสิ่งดีๆแบบนี้ด้วย ตื่นเต้น
เป็นโรคอะไร เป็นโรคอะไร
เป็นโรคอะไรโรค
เป็นโรคอะไร เป็นโรคหัวใจ บอกดิ เป็นโรคหัวใจ
ค่ะก็เราเป็นโรคหัวใจเนาะเป็นคนเดียว7โรค
เออ
เป็นโรคหัวใจอยู่16ปีค่ะ เป็นตั้งแต่พ.ศ. 2544 ที่ตรวจเจอ ว่าเราอะเป็นโรคหัวใจ เป็นแบบ โหย มันท้อแท้
ก็ท้อแท้เลย
แต่ ไม่น่าเชื่อที่ทุกวันนี้เราไม่ต้องไปกินยา ไม่ต้องไปรับยาที่คลินิกหมอ จากวันหนึ่ง กิน 24 เม็ด ยานะ
อืม
แต่ตอนนี้เราไม่กินแม้แต่เม็ดเดียวอ่ะ
อ๋อ
ค่ะแต่ก็ ขอบคุณมาก ขอบคุณเซ็นเตอร์แกลงนะทำให้ มีวันนี้ให้มีความรู้อะไรหลายๆอย่างค่ะ ขอบคุณคุณพัชรพลอยกับคุณชวินโรจน์พฤกษาชาติเจริญด้วยค่ะช่วยปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณ โค้ชบุตร คุณธงชัยด้วยค่ะ ค่ะ ตื่นเต้นมาก
ดีแล้ว
แล้วก็ ธุรกิจ เราไม่เคยคิดจะทำเพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้เลยค่ะ เพราะว่าเครือข่ายงานอะไรเราไม่เคยทำเลย แต่มาลองดูกันสักตั้ง ค่ะ ก็ทำได้แค่ประมาณเดือน2เดือนก็คิดว่าจะทำต่อ ตอนแรกคิดจะทำอย่างคิดจะกินอย่างเดียวแต่ไม่คิดจะทำ ค่ะ แต่ตัดสินใจเพราะมันจึ๊ก
จึ๊ก
จึ๊กเลยค่ะ มันชี้จุดได้ ได้ช่วยคนได้ ก็ ลองดูกันสักตั้งเนาะก็ ลอง ประสบความสำเร็จดูว่าไดมอนด์เป็นยังไง <laughs> เนาะค่ะขอบคุณมากค่ะท่าน
เออสุดยอด
คุณอาริยาทำได้ไหมครับ
ทำได้
สุดยอด